ถ้าในภูมิภาคนี้นะคะเมื่อกี้มีรายงานว่าทางพม่าเนี่ยแผ่นดินไหว 5.4 นะคะตามมาตราวัดส่วนถ้าไกลออกไปก็ต้องเปรูเลยค่ะ
ครับ
7.1 นะคะแมกนิจูด เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 2 บาดเจ็บกว่า 60 คนค่ะแล้วก็ทางเปรูนั้นประกาศภาวะฉุกเฉินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 4:18 น.ของเช้าวันอาทิตย์ที่ 14 ตามเวลาท้องถิ่น
ก็คือตี 4ของเมื่อวานแต่ถ้า บ้านเราเนี่ย4
Es que
โมงเย็นเมื่อ
el
4 โมงเย็นเมื่อ
วาน
terremoto ha sido de grado
วานนะคะ
นะฮะ
วัดความรุนแรงได้
6.8.
7.1 แมกนิจูด
Sin embargo,
จุดที่เกิดเหตุคือแนวชายฝั่งทางตอนใต้ของประเทศค่ะ
desde afuera, redes internacionales, solamente hemos tenido una pérdida humana, la cual lamentamos.
จุดศูนย์กลางเนี่ยลึกลงไป 10 กิโลเมตร สถาบันธรณีฟิสิกส์หน่วยงานของรัฐบาลบอกว่า วัดแรงสั่นสะเทือนนะคะ 6.7 แมกนิจูดเนี่ยโดยจุดศูนย์กลางอยู่ที่เมืองโลมาสจังหวัดอาเรกีปาทางตอนใต้ของประเทศแต่ก็เป็นหลายๆชุมชนเนี่ยไม่มีไฟฟ้าใช้นะคะถนนหลายสายบ้านเรือนที่สร้างด้วยอิฐได้รับความเสียหายค่ะ
ครับก็มีการนำเครื่องบินไป นำสิ่งของบรรเทาสาธารณภัยเอาไปทิ้งให้นะครับก็มีเครื่องบินทหารนี่แหละมีทั้งเต็นท์มีทั้งอะไรเอาไปมอบให้ผู้ประสบภัยแล้วก็อย่างที่ว่าจะ 7.1 หรือ 6.7 มันก็เกิดความเสียหายแล้วล่ะครับ
ค่ะเปรูนี่ถ้าอยู่ในความทรงจำของเราก็คือแผ่นดินไหวที่รุนแรงที่คนเสียชีวิตมากมายเลยนะคะ
ครับ ครับ
อันนั้นคือเมื่อ 10 ปีที่แล้วค่ะ
ครับ อีกเรื่องหนึ่งของเราสองแถวกระตุกลงภูทับเบิกแต่ยังดีติดต้นกล้วยแต่ที่ตุรกีครับ737 สายการบินพีกาซัสแล่นถลายออกนอกรันเวย์ขณะที่กำลังเขาเรียกว่าอะไรนะกำลังนำเครื่องลงที่สนามบินในเมืองแทรบซอนของตุรกี
ค่ะ
เดชะบุญอีกครับคุณนันชลีพรไปค้างอยู่ที่หน้าผาวิดที่จะตกทะเลอยู่แล้ว
กาซัสนี่มันเป็นอะไรให้ชื่อ
พีกาซัสม้าบินไง
นั่นน่ะสิก็บิน
สถานบันเทิงไง
อ๋อ
สถานบันเทิงอยู่ในซอยสุขุมวิทแถบ23ไงอุ้ยนี่ผมบอกขนาดนี้แล้วนะ
เธอแบบเล่นบิลเลียดอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่อะบันเทิงอะคุณบันเทิงอะนะสถานบันเทิงนี่คุณอย่าหลอกถามผมเยอะสิ
ไม่ค่อยได้ดูวิดีโอ
ทุกวันนี้เขาก็เหม็นขี้หน้าผมอยู่แล้วชี้โป้งชี้เป้ากันเยอะแยะไปหมดแล้วนะ
นี่แล้วยังไงเนี่ยมีน้องมีน้ำอีก
นะครับก็กำลังล่อนลงนะครับที่สนามบินในเมืองแทรบซอนริมฝั่งทะเลดำเมื่อค่ำวันเสาร์ที่ผ่านมาหลังจากออกจากอังการาเมืองหลวงของตุรกีจุดหมายปลายทางก็ที่แทรบซอนนี่แหละครับแต่ก็เกิดอุบัติเหตุและทำให้เครื่องบินค้างอยู่ริมหน้าผาเพราะล้อติดโคลนอยู่ห่างหน้าผาไม่กี่เมตรเท่านั้นทีนี้มันมีภาพข่าวของสำนักข่าวบอกว่ามีกลุ่มควันลอยขึ้นมาจากสายการจากเครื่องบินด้วยแต่ทางสายการบินพีกาซัสยืนยันว่าไม่มีทั้งผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับโดยที่มีผู้โดยสาร162 คนบนเครื่องแล้วก็ลูกเรือ 6 ลูกเรือเนี่ยเป็นนักบิน 2 และพนักงานต้อนรับ 4 ก็ได้รับการช่วยเหลือออกมาโดยไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด
นี่ ดูภาพนี้นี่
ก็พอๆกับที่เมื่อกี้เลยคุณ
ตายแล้ว
ติดขี้โคลนโชคดีนะนี่ไม่มีต้นกล้วยนะ
คุณ
คืออยู่ได้คือผมบอกเลยนะ
นี่ถ้ามันลงไปนี่มันคนละเรื่องเลยนะ
162 บวก 6 ก็168 นี่นะ คือ ถ้าเป็นไทยนี่ทำบุญกัน19วัด29โบสถ์เลยนะ
โอ้ ย แล้วนี่ไม่ระเบิดไม่อะไรให้ทำอีกก็ทำไม่ได้แล้วนะ
โอ้ไม่มีทางแล้วคุณน้ำหนักเป็นหมื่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 นกิโลไปค้างอย่างนั้นได้นี่ถือว่าแบบ มันมหัศจรรย์ที่สุดในโลกของปี 2018 เลยนะตั้งแต่เข้าปีใหม่มาเนี่ยเอาจริงๆจริงๆ
คุณรู้ไหมว่าตอนนี้ปลายทางของนักท่องเที่ยวไทยนะคะ
อืม
ถามใครใครก็จะไปก็คือตุรกี
อ่า
คือเขามีเหตุระเบิด ไนท์คลับเขาเมื่อปีที่แล้วอะค่ะ
อืมอืมอืม
ปี59ขึ้น 60 ใช่ไหมคะ
อืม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 
แล้วการท่องเที่ยวเขาก็แย่เลย
ฮะ
ที่รัฐบาลเขาก็สนับสนุนคุณต้นค่าทัวร์อะไรมันถูกลงมาครึ่งหนึ่ง
ฮะเออ
แล้วเป็นเมืองโอ้โหอิสตันบูลนี่เราก็ต้องอยากไปอยู่แล้วใช่ไหมคะตอนนี้ไปกันนะคะแต่เมืองนี้ไม่ได้อยู่ในโปรแกรมท่องเที่ยวอะค่ะ
ฮะ อันนี้แทรบซอนอันนี้แทรบซอน
ไม่อยู่ในโปรแกรมท่องเที่ยวค่ะไม่ต้องใจหายใจคว่ำนะคะ
ฮะอันนี้ถ้าจะไปต้องไปดูฟุตบอลอย่างเดียวแทรบซอนสปอร์ของตุรกี ทีมดังทีมดังนะ
อ๋อ ค่ะ
โอ้แต่ ภาพนี้สวยมากจริงๆนะคือมันควรจะเป็นภาพแห่งปีได้เลยนะ 2018 เนี่ย
โอ้ ค่ะ
คือมันค้างได้ยังไงอะนะฮะ
แล้วก็เป็นสนามบินที่หวาดเสียวด้วยอยู่ริมทะเลขนาดนี้สูงอีกต่างหาก
ฮะ ครับแต่ว่าที่แอฟริกาใต้นะครับณขณะนี้กระแสความไม่พอใจในสินค้าเสื้อแบรนด์
ค่ะ
H&M ซึ่งในประเทศไทยก็มีนะครับลุกลามอย่างหนักเลยตอนนี้มีผู้ประท้วงนอกจากประท้วงที่ H&M ทุกสาขาแล้วบางสาขายังมีการเข้าไปทำลายข้าวของด้วยนะครับคืออย่างนี้
นี่เป็นจลาจลแล้วนะ
ชัดเจนเลยล่ะคือก็มีการนำเอาเด็กสองสีผิวอย่างที่ว่ามาใส่เสื้อของ H&M
ค่ะ
แล้ว ข้อความที่อยู่ในเสื้อเนี่ยมันไม่ค่อยดีอะนะฮะก็มีท่วงทำนองของการเหยียดสีผิว
ภาษาอังกฤษว่าไง
ภาษาอังกฤษเนี่ย coolest monkey in the jungle ซึ่งเป็นเสื้อสีเขียวที่ใส่อยู่กับ น้องท้องถิ่นคนเมื่อกี้
เด็กผิวดำเท่ากับว่าบอกว่าอะไร
เนี่ย เขาเป็นลิงที่เจ๋งที่สุดในป่าทันทีเลยคือคำว่า
ลิงที่จ๊าบที่สุดเนี่ย
monkey เนี่ยมันเหยียดผิวอย่างรุนแรงอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็มีคนบอกว่า H&M
แล้วเด็กเสื้อขาวเด็กผิวขาวใส่เสื้อว่า
เด็กผิวขาวจริงๆก็มีข้อความที่ประมาณว่า
ฉันคือผู้รอดชีวิต
อันนี้ออกจากป่ามาได้คือมันก็เลยกลายเป็นยิ่งทำให้แบบตอกย้ำอ่ะนะฮะเพราะฉะนั้น H&M เนี่ยก็ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยนะครับยับเลยแล้วก็
And we understand that the protesters plan to continue with their protest action if the
ยิ่งกว่านั้นก็บอกว่ารับมือช้าไปคือคุณก็ดูเอากันละ
เละ
H&M stores
กันนะ
เลยไม่ปิดได้ไง
reopen.
อ่ะ
And I've just seen on Twitter that Mbuyiseni Ndlozi, the EFF spokesperson,
ฮะนะ ครับนั่นก็คือที่แอฟริกาใต้นะฮะ
ค่ะ
ครับ
says that if the stores
ไปดูที่ฝรั่งเศสบ้างของเราเนี่ยมีช่วงๆมีหลินหุ้ย
ล่าสุดเพิ่งมีลูกม้าลายเกิด
หลิงปิงอะไรต่อมีอะไรมาหมดแล้วไอ้นี่เฉพาะว่าเป็น หมีไอ้เนี่ยนะคะ
ฮะ ฮะ
หมีแพนด้าแต่ฝรั่งเศสเนี่ยเพิ่งเกิดหยวนเหมิงค่ะ
เออ หยวนมั่งหยวนมั่ง
หยวนเหมิง
เออนะฮะ
เป็นลูกแพนด้าตัวแรกที่เกิดในฝรั่งเศส
อืม
เพิ่งเอามาเปิดตัวค่ะเกิดมา5เดือนแล้วแต่เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการครั้งแรกเมื่อวานนี้
ครับ อืม อืม
ปรากฏว่านักท่องเที่ยวจำนวนมากเดินทางมาจากทั่วประเทศเลย
คุณดูเข้าคิวดิ
ตาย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 
พอๆกันไอ้บ้านเราตอนนั้นถึงขนาดทีวีถ่าย24ชั่วโมงเลย
เอ๊ะนั่นมาจากคานอีกคนนึง มาจากมักเซย
แต่หยวนเมิ่งนี่เป็นชื่อที่ ภรรยาของคุณมาครงเป็นคนตั้งนะคุณบริจิตมาครงตั้งให้ตั้งแต่เดือนธันวานะแปลว่าอะไรรู้ไหม
อาจารย์บริจิตรเหรอฮะ
ไม่ภรรยาอาจารย์บริจิตอะแปลว่าอะไรรู้ไหม
ค่ะ
Dream come true
หยวนมึง
ฝันที่เป็นจริง นะฮะแต่จริงๆก็นะบ้านเราก็ช่วงๆหลินหุ้ยอะไรอย่างนี้นะ
ก็ ไม่ได้เปิดโอกาสให้ภรรยาผู้นำตั้งนะคะของเรานี่ประกาศแล้วก็ประกวดกันค่ะ
ฮะ ฮะ อันนี้ผสมเทียมเหมือนกันนะแม่ชื่อห้วนห้วนพ่อชื่อหยวงซื่อนะครับก็เดินทางไปอยู่ฝรั่งเศสตั้งแต่ปี55นะ
นะคะแล้วก็ทำให้เกิดความคุ้นเคยกันเป็นสื่อมิตรภาพแหละค่ะล่วงเหรอ
อุ้ย ตกลงมา
อือฮะ
ฮะอ่ะ
แล้วก็เจ้าที่สวนสัตว์นำมันไว้ที่สวนจัดแสดงตั้งแต่10 วันก่อนเพื่อทำให้ความคุ้นเคยแล้วก็ ก่อนที่จะเปิดตัวค่ะ
ฮะนะครับเอาละครับ เราต้องไปดูว่ามีกล้องวงจรปิดติดเอาไว้แล้วถ่ายทอดสดบ้างหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวก็ดูกันแต่ช่วงหน้าอย่าลืม 4-3 ก็จริงแต่มันสะใจเหลือเกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สักครู่ค่ะ